เปิดลิสต์ 5 นางเอกดัง หากไม่พลิกโผเธอจะได้เล่นดวงใจเทวพรหมเป็นละครฟอร์มยักษ์ภาคต่อจากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ละครดังหลังข่าวเมื่อปี 2556 สำหรับละครเรื่องดวงใจเทวพรหมได้แก่ลออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรและพรชีวันนั่นเองค่ะ และก่อนหน้านี้มีการเปิดเผย 5 พระเอกที่ถูกวางตัวไว้แล้วก็คือกลัฟ คณาวุฒิ เก้านพเก้า เอม สรรเพชญ์ พีค กองทัพ และไมค์ ปณิธานนั่นเอง และทางด้านนางเอกแม้ว่าจะยังไม่ลงตัว แต่หากไม่พลิกโผจะนำแสดงโดยญดานริลญา จีน่า ญีนา พีพี ปุญญ์ปรีดี อแมนด้า ออฟดัม และอุ้ม อิษยานั่นเองเอาเป็นว่ามาลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นใคร หากมีความคืบหน้าทาง SharingNews จะรีบมารายงานให้ทราบทันทีเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ